ไหนน้องแคลน้องคิน บ้านผีสิงเป็นไงมั่ง
มันมันมีเลือดเขาเขาใต้ในกระจกแล้วก็มีสมองเขาใส่ไว้ในข้างใน
เอาจริงเหรอ
เออมันมีกระจกอ่ะเขาใส่ไว้ในกระจกเจ๊กินแล้วแล้วมันมีผ้าคลุมด้วยใช่ไหมใช่แล้วมันมีอันหนึ่งที่มันกิ้ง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 อ่ะ
แล้วไม่ แล้วไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัวแต่มันมีอันมันมีอันหนึ่งที่นอนแล้วกิ้งกิ้งกิ้งแต่ว่าน้องพี่คินรอดพี่เขาไม่รอด
แล้วน้องแคลร้องไห้ไหม
น้องเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเราจะไม่ไปบ้านผีสิงแล้ว
จะเล่นอีกรอบหนึ่งเหรอ
เดี๋ยววันหลังก็สีสิงไม่เอาอีกแล้ว
ทางนี้แหละไป อุ้ยทางไหนเนี่ย เนี่ยสมองพี่คินเห็น นี่พี่ไมค์เห็นดูสมองอ่ะ
มันไม่เอาสมองจริง
มามาทางนี้ต่อทางนี้ต่ออย่าคิดมา
มันไม่มีมันไม่มีสมองตรงพื้นใช่ไหม
ไม่มี มา
พี่ว่ามันไม่มีไฟ
นั่นน่ะสิ
พี่ว่าพี่
อุ้ยก็เดินมานี่ดิอย่าเกาะขา นี่นี่ทางนี้ ต้องแค่เกาะขาพี่ไม้แน่นเลย ทางนี้ทางนี้ต่อ ไม่เห็นมี
เห็นใช่ปะพี่วายไม่รู้อ่ะพี่วายออกดีกว่าไหม
ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้
พี่วาย
แค่ทางนี้ ออกทางนี้
พี่วายต้องออกเอาได้เปล่าไม่ไหวแล้ว
ทางนี้จับ แค่ทางนี้มาทางนี้
นี่มันเป็นแบบนี้นะ
เอาได้ได้ได้
มันไม่มีอะไรใช่ปะ
มันไม่มี
ไม่ว่าได้จะได้ไม่ต้องมีอะไร ก็จะถึงทางออกแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
สิวพี่มันไปไหนต่อ
ทางนี้ทางนี้
ใกล้จะถึงทางออกยังอะ
ใกล้แล้ว
จริงเหรอ
จริง เดินตรงมาเลย แต่ว่ามืดมากเกาะขาพี่ไม้ไว้
เห็นใช่ปะพี่ไม้ไหวไหม
เฮ้ย
ทางนู้นมีคน
ทางนี้ทางนี้
พี่ไม่มีอะไรเลย
ไม่มี
แค่ลองเฉยๆ เฮ้ยพี่ว่าผิดทางแล้ว
กะรุณากดปุ่ม
พี่ไม้ผิดทาง
ปุ่ม
พี่ไม้ไม่มีอะไรใช่ไหมพี่ไม้จับมือเธอได้ได้ไหมอ่ะ
ทำลายปุ่มหน้าห้อง หน้าห้อง หน้าห้องอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวก่อนนะหาปุ่มก่อนเนี้ย ห้องนี้ไง
พี่ไม่จับมือ พี่ไม่จับมือน้องเธอไว้ได้ไหมอ่ะ พี่ไม่จับมือน้องเธอไว้
ได้ได้กรุณาทำลายปุ่มเดี๋ยวพี่ไมค์อะหาไม่เจอตอนเนี้ย ก็นี่ไงปุ่มเนี้ยทำลายปุ่ม อ๋อ นี่ไง นี่เหรอ
พี่ไม่จับมือน้อง
มามามาทางนี้ก่อน ทางออกทางนี้ จับแล้วจับแล้วมาทางนี้ทางนี้ นี่ทางออกทางนี้
ตรงนี้เหรอตัวน้ำตัวอะไรอะ
ได้แล้วได้แล้วทางออกได้แล้ว